สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ พา เอฟ ซี มาชมเจ้า Rocky นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด หนึ่งสาม นะครับผม ก็ คันนี้เป็นดำสามมิตรนะครับ ก็ ลูกค้ามามัดจำไว้นะครับ ก็ว่าหลายวันแล้วแหละนะครับ แต่วันนี้โทรมาว่าจะมาเอารถช่วงเย็นๆนะครับ ก็ ผมก็ทำการเช็ครถให้ครับนี่ เช็คระบบให้ครับ เดี๋ยวจะเอาไปดูตรงไหนมันไม่ถูกหูถูกตานะครับ ก็จะ modify ให้นะครับ สภาพสวยครับคันนี้เดิมๆนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับนี่ โบกงโบกี้แน่นนะครับ ช่วงล่างเต็มเกียร์ fuller นะครับ กันชนหน้าใหม่ครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับ นี่ เครื่องดีคัสซีสวยครับนี่ รอๆเลยครับแหมไม่ธรรมดาจริงๆครับ สวยนะครับ ถ้าใครดูรถเป็นจะดูออกครับว่ารถสวยครับ รถเดิมๆสีบางครับ กระทรวงกัดซีไม่ต้องห่วงครับ เนียนกิ๊บนะครับ เดิมยันถ้อยเสียคันนี้ มีแปลงก็เป็นเบรกทิฟฟี่นะครับ แปลงครับ เลยไปเลย ยาวเลย ยาวเลยยาวเลย ใส่หน่อยนึงใส่หน่อยนึงชิดโพด พอแล้ววะ เดี๋ยวนะ เอกเอกเอก ใส่จะน้อยใส่จะน้อย ไปไป โอ้ ยยกดำยกดำเบรกเบรกมือเบรกมือ เบรกมงเบรกมือใช้ได้หมดนะครับคันนี้ เบรกมืออยู่ปะ ยกดำ บ่เป็นบ่ แหมบอลมันล็อกบ่ เอามันล็อกเออ ได้บ่เขาบ่ ตัวนั้น สุดเลย ดูอะดำเดิมสวยมากครับ ไม่มีผุเลยครับ สวยจริงเนียนนะครับ อ๋อ ดับเครื่องเลย เบรกมืออยู่อะ ดับเครื่องเลยเบรกมงเบรกมือใช้ได้หมดนะครับ ไม่มือขึ้นหมดนะครับคันนี้สภาพดีมากเลย ดูอะ แจ๋วๆเลยครับ ดูเครื่องครับเครื่องแห้งมากครับ สวยๆครับเครื่องซีเกียร์ดูอะ หาแบบนี้ได้ที่ไหนครับพี่น้องสภาพนี้นะครับ คัดทรงคัดซีเครื่องเกียร์นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับเนียนกิ๊บกับชุดบงชุดเบรก โอ้คัดซีครับดำสามมิตรนะครับไม่มีรอยเบียดนะครับผมนี่ รถผมคัดมาไม่ต้องห่วงครับไม่มีรอยเบียดแน่นอนนะครับนี่
เกียร์เขายังไง
กึบเลยเนาะ เบรกไม่ต้องสืบ
อืมแต่บ่ได้เลยอะ
อืม ตู้เชื่อมเหรอ ถอดขัวแบตขัวลบ พื้นดงพื้นดำก็โอเคนะครับ มี มีลงมือลอยนิดนึงนะครับผมไปวิ่ง ทรายมาสองเที่ยวแล้วก็หินสองเที่ยวนะครับแบกมานะครับ สบายเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะ รถสมบูรณ์มากครับ นี่ดูด้านนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับขายนะครับ เอ่อคันนี้ก็ขายนะครับจอดจอดนานแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ครับเอาไว้ <laughs> เก็บของนะพี่น้องเอาท่อ พี วี ซี ขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ใช้งานแล้วพรุ่งนี้จะเอาท่อไปลงนะครับ คันนี้เดี๋ยวท่อไปลงพรุ่งนี้นะครับก็ขาย เอส เจ็ดร้อย สองเพลาแท่นแหนบนะครับสิบสองล้อนะครับขายทุกคันเลยนะครับ นี่ เอ่อ เอส เจ็ดร้อย คันนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับแท่นแหนบสองเพลา เหมือนกันนะครับขายทุกคันนะครับรถที่อู่ผมไม่ต้อง กลัวว่าคันไหนไม่ขายนะครับมีให้เลือกทุกรุ่น ทุกไซส์ทุกยี่ห้อนะฮะ หล่อๆเลยพี่น้องดูสภาพเขา บงกระบะสวยนะครับก็เช็ครอลูกค้านะครับคันนี้เจอกันชัยภูมินะครับเอ่ออำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับก็ใครเห็นตามถนนหนทางก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากตัวได้นะครับฝากดูแลนะครับนี่ รถออกจากอู่ผมก็ประมาณนี้ครับเน้นเดิมๆนะครับก็ขายตามสภาพนะครับ ไม่ได้เก็บสีไม่ได้ซ่อมไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะครับมาสภาพไหนก็ลูกค้าเอาสภาพนั้นนะครับคันนี้ก็ยางเยืองก็เต็มเลยครับยางได้เลย ดอกหนายางหน้าไฟโตนนะครับยางหลังบิดโตนดีสโตนนะครับ มีโหลนสองเส้นนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็โอเคอยู่นะ ฝั่งนี้ก็ยางหน้าเต็มเหมือนกันนะครับยางหลังก็เต็มทั้งหมดเลยลายบังนะครับ สวยครับอันนี้นี่ กระชนหน้าเดก้านะครับ รอๆแบบนี้ไม่ไม่ ก็ คนโทรมาเยอะนะครับ โทรมาก็ ผมก็บอกติดจองนะครับเพราะว่าลูกค้าจองไว้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีคันใหม่ๆเข้ามาให้ชมเรื่อยๆนะครับ เผื่อ เอฟ ซี คนไหนสนใจก็ ลองเข้ามาดูเข้ามาถามมาทักมาทายกันได้นะครับนะ อู่ผมมีหลากหลายรายการมากมายไม่ว่าจะเป็นแมคโครเล็กแมคโครใหญ่แมคโครกลางนะครับได้หมดนะครับนี่ ได้ทุกคันครับขอแค่สั่งมา น็อตแท็กน็อตหล่อเฮ็ดแนวล็อกฝาถ่ายไหม แนวน็อตเห็นบ่ อู่ปลาเราจัดให้ครับ รถเกี่ยวก็ขายนะครับ ขายหมดเลยนะครับ หัวลากก็ขายนะครับยังไม่เสร็จนะครับเดินระบบดำยังไม่เสร็จแมคโครคันนั้นก็ขายเจ้าแปดน็อตก็ขายนะครับ ได้เบิดทุกขั้นครับมาหาผมนี่ได้ทุกขั้นไม่ต้องห่วงครับ ขายให้เบิด นะครับ อารมณ์อะไรก็พอมีนะครับสอบถามกันมานี่นี่นี่น็อตนี่ไหม นี่ น็อตหล่อไหม นี่คู่มันพอดีเลย เอาน็อตหล่อกันอยู่แล้ว ก็ สำหรับใครที่ เอ่อมีรถอยากขาย นะครับ ก็โทรมาหาผมได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองติดต่อได้ยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับใครมีรถอยากขายหรืออยากซื้อก็โทรมาคุยโทรมาถามได้นะครับ เบอร์เดิมศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับติดต่อได้ยี่สิบห้าชั่วโมงครับผมนะครับ นี่หน้างานของเราหน้า อู่ของเราก็จะประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ เอ่อ มีหลายคันนะครับก็ เน้น มีเรื่อยๆนะครับ มีเรื่อยๆเน้นของดีเอาง่ายๆเลยเน้นของดีครับนี่ เรื่องคัดทรงคัดซีนี่ผมยืนหนึ่งเลยนะครับยืนหนึ่งเลยนะแถวนี้นะ นะครับใครมาดูก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวยครับ สวยไหม สวยมากครับช่วงลงช่วงท้ายนี่ไม่มีตำหนิเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูช่วงท้ายครับส่วนมากช่วงท้ายจะชอบบวมนะครับนี่แต่ดูกันนี้แบบไม่มีเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างนะ ลูกค้าตามสภาพเราก็จัดให้ตามสภาพนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะโอเคครับพี่น้องพร้อมปากหอมคอนะครับอย่าลืมนะครับใครสนใจอยากปรึกษา ครับก็เบอร์เดิมศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับ ย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองสวัสดีครับ